พระบาลีติกะมาติกาและทุกะมาติกา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ติกะมาติกา ยี่สิบสอง กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา สุขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา ทุกขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา อทุกขมาสุขายะ เวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา วิปากาธรรมา วิปากธรรมธรรมา เนววิปากนวิปากธรรมธรรมา อุปาทินนุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินนุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินนาอนุปาทานิยาธรรมา สังกิลิฏฐสังกิเลสิกาธรรมา อสังกิลิฏฐสังกิเลสิกาธรรมา อสังกิลิฏฐอสังกิเลสิกาธรรมา สวิตกะสวิจาราธรรมา อวิตกะวิจารมัตตาธรรมา อวิตกะอวิจาราธรรมา ปีติสหคตาธรรมา สุขสหคตาธรรมา อุเบกขาสหคตาธรรมา ทัสสเนนะปหาตัพพาธรรมา ภาวนายะปหาตัพพาธรรมา เนวทัสสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพาธรรมา ทัสสเนนะปหาตัพพะเหตุกาธรรมา ภาวนายะปหาตัพพะเหตุกาธรรมา เนวทัสสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพะเหตุกาธรรมา อาจยคามิโนธรรมา อปัจจยคามิโนธรรมา เนวาจยคามินาปัจจยคามิโนธรรมา เสขาธรรมา อเสขาธรรมา เนวเสขานาเสขาธรรมา ปริตตาธรรมา มหคตาธรรมา อัปปมานาธรรมา ปริตตารัมมนาธรรมา มหคตารัมม นาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาหีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณีตาธัมมามิชัตตะนิยตาธัมมาสัมมัตตะนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มัคคารัมมนาธัมมามัคคะเหตุกาธัมมามัคคาทิปะทิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาพหิทธาธัมมาอัจฉตพหิทธาธัมมา อัจฉตารัมมนาธัมมาพหิทธารัมมนาธัมมาอัจฉตพหิทธารัมมนาธัมมาสนิสนะสนิสทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะอัปปติฆาธัมมาติกมาติกา นิธิตา